การบ้านตัวสุดท้าย sun ราคาเนี่ยนะครับสวิงในกรอบใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาวิ่งเป็นขาลง วิ่งใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้ววันนี้ราคามันเบรกขึ้นไปได้ เบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่าราคามันยืนได้ ราคามันยืนได้หลังจากที่เบรกเราก็ใช้เส้น 200 เป็นแนวรับขีดเส้นสีเหลืองให้มันชัดเจน ทีนี้เราจะเข้าซื้อตรงไหนล่ะ ถ้าคุณเจอหุ้นตัวนี้ก่อน คุณรอจังหวะที่ Sto เนี่ยนะครับมันตัดลงมาต่ำกว่าโซน 20 คุณก็เลือกเข้าซื้อในวันนี้ วันนี้ก็ได้ วันไหนก็ได้เนี่ย 4-5 วันนี้คุณเลือกจังหวะดีๆ ซื้อวันไหนก็ได้ พอคุณซื้อแล้วเนี่ยนะฮะ stop loss ของคุณล่ะ ถ้าเราเข้าซื้อณจุดนี้เราเลื่อนลงมาจุดปิดต่ำกว่าแนวรับเนี่ยสัก 5-6% จุด cover เราอยู่จุดไหน แค่เนี้ยเราก็ cover แล้ว ถ้าคุณจะเอาเท่านี้นะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าสบายๆนะครับ เผลอๆเนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยตัวเนี้ยก็น่าจะปิด job ได้แล้วนะครับสำหรับ SUN หรือว่า Sun ในเรื่องคอร์สจริงๆผมว่าจะเปิดรับสมัครในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะสามารถทักไปถามใน inbox ได้นะครับราคาก็มีส่วนลดพิเศษให้ในช่วงนี้ก่อนถึงวันที่1มีนาราคาเต็มเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่าราคาที่รับสมัครในวันนี้นะครับมีส่วนลดให้เทคนิคทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยสอนให้ทั้งหมดคนทำงานประจำเล่นได้เราจะเริ่มเรียนกันวันที่ 25 ถึง 31 มีนาคมช่วงเวลา 2 ทุ่มในกลุ่มปิดทาง Facebook ใครไม่สะดวกเรียนช่วงไลฟ์สดในเวลาเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูย้อนหลังได้เกิดคำถามระหว่างเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามผมได้ตลอด